มาต่อกันที่รายการวาไรตี้เกมโชว์สุดฮากันบ้างนะคะ อย่างรายการ Hollywood Game Night Thailand ค่ะ สัปดาห์นี้สี่สาวลูกทุ่งมาปะทะ สี่หนุ่มลูกทุ่ง เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีทางช่อง MONO29 ค่ะ เตรียมระเบิดความมันในรายการ Hollywood Game Night Thailand ของสองทีมศิลปินลูกทุ่ง ทีมแรกตั๊กลีลา ไฮอภาพร ฝนธนสุนทร และหลิวอาจาริยา ส่วนทีมที่สองนะคะ มีพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม นำทีมแจ็คธนพล สมจิตจงจอหอ และกุ้งสุธิราช วางใหม่มาเล่นเกมในบ้านนายฝรั่งวิลลี่แม็กอินทอชเพื่อแข่งขันเงินการกุศลทำบุญบริจาคในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีทางช่อง MONO29 ค่ะ ไปฟังเสียงของทั้งสองทีมกันหน่อยค่ะ
ตาก็รู้ใจ
ใช่ และยิ่งย้ายบ้านใหม่อย่างนี้ด้วย โอ้โห
บ้านนี้เป็นบ้านที่เราชอบแล้วเราก็เป็นแฟนคลับบ้านนี้มานานมาก
ใช่แล้ว
เราชอบดูหนัง
ไอ้เราชอบฟังเพลงเราชอบเล่นเกม แต่นี่น่าจะเป็นเกมเกมแรกหรือเปล่าที่มาบ้านหลังใหม่
ใช่
โอ้โหยังไงต้องดูกันนะคะ
ก็เป็นเกียรติมากๆเลยเนาะ
นะจ๊ะฝากด้วยฝากด้วย
ไม่ต้องห่วงแฟนๆชาว MONO29 รอชมพวกเราแล้วกันว่าชนะหรือไม่ชนะ ติดตามได้ครับ
ติดตามได้นะครับ Hollywood Game Night ทุกวันอาทิตย์
ทาง MONO29 ครับผม
ครับผมเจอกันครับ